เบอร์แรงไปเจอมินนี่เหรอครับก็ดีใจครับผมดีใจเพราะว่าแบบพี่มินนี่อย่างเงี้ยเขาก็เป็นแบบว่าศิลปินระดับโลกอะไรอย่างเงี้ยพอเราได้เจอเขาเรารู้สึกว่าเอ้ยเหมือนเราก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้น
จริงๆวันนั้นเราเปิดจริงไม่บอกพี่หูดงหูแดงไปหมดเลยอะไรเงี้ย
หูแดงเขินไหมก็เขินนะครับหมายความว่าเราไม่เคยเจอเขาอะไรอย่างเงี้ยเคยฟังเพลงเขาไงแบบว่า Super Lady อะไรอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งแบบว่า Queen Card อย่างเงี้ยครับผมก็ได้ฟังมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยพอได้เจอตัวจริงก็แบบพี่เขาน่ารักมากๆครับผมแล้วก็ได้ทำ challenge กันด้วยเล็กๆน้อยๆครับ
แล้วมีโอกาสได้พูดคุยกันว่ายังไงบ้าง
ก็ถามเขาว่าแบบว่าเป็นไงบ้างอยู่แบบอยู่มากี่แบบมาอยู่กี่วันอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าครับผมก็แบบทั่วไปแหละครับไม่ได้แบบว่าลงลึกอะไรมากมายครับ
ที่ตัวพีเองมีโอกาสได้ติดตามผลงานหรือชื่นชอบผลงานอะไรก็บ้าง
ก็ได้ดูเป็นตัวเพลงของทาง G-IDLE เนี่ยแหละครับผมหลายๆเพลงเลยแล้วก็ได้มีโอกาสแบบติดตามแบบผ่านแบบโซเชียลต่างๆที่เวลาแฟนๆเขาถ่ายมาแล้วก็แชร์อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ได้มีโอกาสดูด้วยครับ
เห็นแบบว่าดองชงดองแชทกันเพื่ออะไร
ลองไลน์
ใครดองไลน์อ่ะ
เออดองไลน์อะไรกันอ่ะ
พี่ดองไลน์มินนี่หรอพี่มินนี่หรอ
เขาดองไลน์หนูหนูดองไลน์เขานะ
คือทุกวันนี้หนูยังไม่รู้เลยพี่ว่าหนูดองไลน์อะไรใครไปบ้างคือหนูก็คือเป็นคนไม่ค่อยแบบตอบอะไรอย่างเงี้ยครับสมมุติแบบเวลาเห็นอะไรอย่างเงี้ยก็ลืมบ้างหรือมันก็แบบ คือทำอย่างอื่นบ้างอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้ตอบไลน์อะไรใครเลยครับ
แฟนบอกว่าชอบตอนพีพีอยู่กับมินนี่เพราะว่าได้เห็นอีกมุมที่แบบเป็นมุมหล่อๆอะไรอย่างเงี้ย
มุมหล่อๆ ไม่มันก็มีแบบว่าหลายมุมไงคนเราก็ต้องมีหลายมิติอะไรอย่างเงี้ยหล่อบ้างสวยบ้างเศร้าบ้างสุขบ้างครับผมเซ็กซี่บ้าง
เขาไปออกรายการร้องเพลงรายช่องพี่โตมา
ช่องพี่โตครับผมเป็นโนใน
เขาเป็นไงบ้างฮะเราต้องไปร้องสดๆกับเปียโนอย่างนั้น
กดดันนะกดดันมีการแบบว่าไปซ้อมก่อนแบบ 2-3 รอบเลยครับผมเพราะว่าแบบเหมือนพี่เองก็ติดตามพี่โตตั้งแต่แบบเด็กๆแล้วตั้งแต่แบบอ่านปากของฉันนะว่ารักเธออะไรเงี้ยคือเราก็ได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆแล้วแล้วพี่เขาก็ดังมากๆด้วยอะไรเงี้ยแล้วศิลปินแต่ละคนที่ไปออกช่องเขาอะไรเงี้ยก็เป็นศิลปินแบบรุ่นพี่ทั้งนั้นเลยอะไรเงี้ยที่ร้องเพลงเก่งๆครับผมก็รู้สึกว่าตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆครับแล้วก็กดดันนิดนึงแต่พอไปอะไรเงี้ยเจอทีมงานพี่ๆเขาเจอตัวพี่เขาเองอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าโอเคแบบสนุกมากๆเหมือนแบบเราก็ได้อีกหนึ่งประสบการณ์ด้วยที่แบบเหมือนตัวเราเองก็ได้ไปร่วมทำงานกับศิลปินอีกท่านหนึ่งที่แบบที่เขามีความสามารถมากๆแล้วก็เก่งมากๆด้วยครับ
ตอนเขาติดต่อมาเนี่ยตอนที่เขาโทรมาชวนว่าพี่ไปมาช่วยออกช่องเขาหน่อย
เหมือนตอนนั้นเจอกันที่งานอีเวนต์ซึ่งอีเวนต์หนึ่งเนี่ยแหละครับผมแล้วเขาก็บอกว่าเอ้ยพี่อยากมาไหมอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าได้สิพี่เดี๋ยวแบบพี่ทำเพลงใหม่เสร็จตอนนั้นยังทำเพลงไม่เสร็จเลยนะครับเดี๋ยวทำเพลงใหม่เสร็จเดี๋ยวไปออกด้วยครับ
ทีนี้ว่าเป็นเวอร์ชันเปียโนเนี่ยมันต้องมีการปรับการร้องเปลี่ยนปรับปรุงกัน
ก็มีนะครับจริงๆมีการซ้อมกับพี่โตก่อนด้วยก่อนที่จะแบบอัดจริงอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาจะได้ดูจังหวะกันด้วยพอมันเป็นเปียโนอย่างเงี้ยดนตรีมันก็คนละแบบอะไรเงี้ยวิธีการร้องก็อาจจะต้องเปลี่ยนไปด้วยอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยการแบ่งท่อนหรือว่าเมโลดี้อะไรต่างๆหรือแม้กระทั่งคีย์ที่เราต้องเลือกกันอะไรเงี้ยครับผมก็ค่อนข้างยากครับ
ยากมากขึ้นขนาดไหนพี่
ก็ยากขึ้นก็ยากอยู่พอสมควรนะครับผมเหมือนแบบว่าเหมือนตอนนั้นที่แบบพีได้มีโอกาสไปร้องกับวงออเคสตราอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยกับเปียโนเดี่ยวๆอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งด้วยครับ
ติดใจไหมครับแบบอยากเอามาใส่ในซิงเกิลใหม่อะไรอย่างนี้ไหม
ติดใจไหมก็น่าสนใจนะครับผมพี่ว่าก็เป็นแบบเป็นอีกกิมมิคหนึ่งที่ดีมากๆอะไรเงี้ยที่กับการร้องเพลงกับเปียโนหรือว่าจริงๆแบบถ้าจะมีแบบกีตาร์แบบอะคูสติกตัวเดียวอะไรเงี้ยก็น่าสนใจ
อย่างพี่กิ้งเขาเคยไปออกมาก่อน
พี่กินคือใครอ่ะพี่หนุ่ม เขากลับมาจากเมืองจีนเขาจำหนูได้ปะเนี่ย จะเปลี่ยนไปหรือเปล่า
เราเห็นนะเราเห็นเขา
ที่เขาเคยไปออกเราได้มีการถามเขาว่าเอ้ยเป็นยังไงต้องเตรียมตัวอะไรยังไงไปยังไง
ก็เราอยู่ใน process ที่เขาเต็มตัวตลอดแล้วครับผมจริงๆแบบทุกๆครั้งที่แบบได้ร่วมงานกันอะไรเงี้ยก็จะถามตลอดว่าแบบว่าเป็นไงซ้อมถึงไหนแล้วอะไรเงี้ยเขาก็ตั้งใจซ้อมมากครับช่วงที่เขาหายไปนี่ก็คือแบบอีเวนต์เสร็จไปซ้อมวันพักก็คือไม่ได้พักไปซ้อมอะไรเงี้ยคือแบบบิวกิ้นเขาก็ตั้งใจกับโปรเจกต์นี้มากๆครับผมแล้วก็ยังมีอีกหลายๆเมืองเลยที่เขาจะไปด้วยครับ
อย่างความรู้สึกเราเป็นไงบ้างพอเราเห็นแบบว่าเขายิ่งใหญ่นะตอนนี้ยิ่งใหญ่
และมีโอกาสได้เห็นภาพแล้ว
โอ้ดีใจครับดีใจมากๆดีใจแทนเขาเลยแล้วก็รู้สึกภูมิใจในตัวบิวกิ้นมากๆครับผมที่มีคนรักเขาเยอะขนาดนั้นแล้วก็ดีใจที่แบบเหมือนแฟนๆทุกคนให้การ
มาก
support เขาอย่างดีมากๆครับ
แต่เขาก็ไม่ลืมพีเนาะเขาบอกแฟน
เขาลืมแล้วหรือเปล่าพี่หนุ่ม
<laughs> คิดถึง
กลับมาเรียกบิวกิ้นน่ะจะหันหรือเปล่า
อ่า เขาเรียก
อะไรคะ
อะไร
ท่าน ท่านคุณท่าน
แต่เขาบอกว่าทุกคนช่วยตะโกนเรียกพีพีเขาจะอัดคลิปไหมพีดูนะ
อ๋อเหรอครับผมก็จริงๆเห็นแล้วใน X ใช่ไหมครับที่เขาแชร์กันครับผม
เป็นไงบ้างพอ moment นั้นมีความรู้สึกว่าเหมือนกับเขาก็ยังไม่ลืมเราแบบว่าเขาเคยทำงานมาด้วยกันอยู่มาด้วยกันตลอดเวลา
ก็ดีใจครับดีใจที่แบบว่าเหมือนไปทุกที่อะไรเงี้ยเขายังนึกถึงเราเหมือนก็เหมือนกันครับผมเวลาแบบว่าสมมติมางานนี้อะไรเงี้ยมากับเลสพี่ก็ยังคิดถึงเขาอยู่ครับเพราะว่าแบบก็ปกติมาคู่กันตลอดไงครับเลส
แต่เสียงตะโกนแฟนคลับที่นั่นดังมากเลยนะ
ดังมากดังมากดีใจแทนเขาจริงๆครับผมแล้วก็แบบยิ่งใหญ่มากๆงานก็คือแบบโหคนแบบมากกว่า30,000คนเลยอย่างเงี้ยที่แบบรักเขาแล้วก็ไปให้การ support เขาผมดีใจดีใจแทนเขาจริงๆครับ
แต่เสียงเรียกพีพีก็ไม่เบาเหมือนกัน
ก็เดี๋ยวพี่ก็อาจจะไปมั้ง
อาจจะมีแบบขึ้นไปเซอร์ไพรส์เลยเรียกปุ๊บขึ้นปั๊บเลย
เมื่อไหร่ ก็เดี๋ยวรอติดตามครับผมจริงๆก็มี plan เหมือนกันครับว่าเดี๋ยวจะไป ไม่รู้พูดไม่ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ครับผม
แต่เห็นพลังความรักพีพีที่นั่นเป็นไงบ้างครับความรู้สึกของเราที่คนที่แบบยังเรียกคนเรียกเราแบบสุดเสียงมันเสียงดังเลย
จริงๆได้มีโอกาสเห็นตั้งแต่ว่าเวลาไป music festival ต่างๆแล้วครับผมแล้วก็รู้สึกว่าเออดีเราไม่คิดเหมือนกันเนาะหมายความว่าตัวพี่เองพี่ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าตัวพี่เองจะเดินทางไปถึงตรงนั้นได้ที่จะแบบมีแฟนๆมาดูเราเป็นแบบเป็นหมื่นๆคนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดีใจมากกว่าครับผมที่แบบเหมือน ถึงเขาจะอยู่ไกลอยู่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยเขายังให้การ support เราถ้าจริงๆตัวเราเองเราก็พยายามจะพัฒนาพยายามจะทำงานผลงานออกมาให้มันดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้น push standard ตัวเองให้มันมากขึ้นมากขึ้นให้ ให้เหมือนเป็นการตอบแทนเขาแหละครับผมให้แบบว่า return สิ่งนี้กลับไปเป็นความสุขให้กับพวกเขาครับ
อย่างที่เคยคุยกับพี่ไหมว่าเราเคยมองภาพนี้ไว้ในการไว้ในภาพที่แบบ เคยเรียน
คือถามว่าเคยคิดไหมว่าจะไปไกลแบบว่าแบบมีแฟนๆเยอะขนาดนี้เอาจริงๆไม่เคยคิดครับผมพี่กับกินทั้งคู่ตั้งแต่แบบเริ่มแรกเลยที่รู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็เริ่มมาจากแบบว่าก็เป็นเด็กมัธยมธรรมดานี่แหละครับผมไปเรียนพิเศษแล้วไปเจอกันอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่คิดเหมือนกันว่าแบบวันหนึ่งจะเดินทางมาถึงตรงนี้ได้แล้วก็เซอร์ไพรส์มากๆอย่างตัวพี่เองอย่างเงี้ยพี่ยิ่งไม่คิดเลยว่าพี่รู้สึกว่าแบบเมื่อก่อนคือแบบเป็นคนขี้อายอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยแบบไม่คิดมาก่อนเหมือนกันว่าแบบวันนี้จะแบบมีแฟนคลับที่รักเรามากทั้งคู่ทั้งสองคนครับผมมากขนาดนี้ครับ
มีโอกาสโทรไปแสดงความยินดีกับเขายัง
ได้มีวิดีโอคอลไปครับผมก็ไปยินดีกับเขาแล้วครับก็เห็นก็ จบคอนเสิร์ตปุ๊บก็เมาเลย
<laughs> มาอะไร
เมาความสุข เมาความสุขครับผมที่ได้รับจากแฟน
บนเวทีเขาแบบลุกขึ้นคนเดียวตอนนั้นแบบส่งกำลังใจไหมมีแบบเขาคือจะร้องไห้อะไรแบบ
เขาจะร้องไห้
เป็นกำลังใจไหมคะ
ก็ เขาคงดีใจมากๆแหละครับผมมันคือความแบบมันน่าจะเป็นน้ำตาแห่งความสุขมากกว่าครับเหมือนทุกๆครั้งเหมือนอย่างคอนเสิร์ตเดี่ยวที่เขาผ่านมาที่แบบคอนเสิร์ต ที่ Impact ครับผมก็พี่ว่าเขาคงดีใจมากๆแล้วเขาคงไม่คิดมาก่อนเหมือนกันเหมือนตัวเขาเองมันก็เหมือนความฝันของเขาได้เป็นจริงแล้วอะไรอย่างเงี้ยในสิ่งที่เขาได้ฝันไว้ครับผมดีใจมากๆครับ
รู้สึกยังไงที่แบบว่าเราแบบว่าจับมือไปด้วยกันจับมือประสบความสำเร็จไปด้วยกันด้วย
ก็ ขอบคุณเขาแล้วกันครับขอบคุณเขาที่ยังอยู่ด้วยกันอยู่ทุกวันนี้ครับผมก็อยู่ด้วยกันมา8 ปีแล้วครับยังอยู่ด้วยกันคอย support คอยเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็มีอะไรก็คอยช่วยเหลือกันในทุกๆเรื่องแล้วเขาก็ยังน่ารักกับพีเสมอครับในทุกๆเรื่องเลยคอยอย่างตอนที่คุณแม่ป่วยอะไรเงี้ยบิวกิ้นก็ช่วยเหลือเราเต็มที่หรือแม้กระทั่งเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยเขาก็ยังคิดถึงเราอยู่แบบคิดถึงพี่อยู่ตลอดอย่างเงี้ยครับผมก็ดีใจครับดีใจที่ได้มีโอกาสรู้จักเขาแล้วก็ขอบคุณเขาที่ยังอยู่ข้างกันแล้วก็คอย support กันตัวพี่เองพี่ก็จะอยู่คอยอยู่ข้างๆเขาแล้วก็คอย support เขาอยู่ตรงนี้เสมอครับ